จ้า
จ้า บัดดีค่ะ เอฟซีทุกคน
จ้า มื้อนี้แม่สิมาย้ำให้บ่คะแม่
มื้อนี้ว่าสิมาย้ำหวยใหญ่เด้ อันหวยอันรัฐบาล
ค่ะ
ไปผู้ใดอยากไปซื้อลอตเตอรี่ก็ไป ก็เลยอยากมาย้ำอีก เออ เดี๋ยวอันเอฟซีสิลืม
ค่ะ ย้านเอฟซีลืมเนาะแม่
ผู้ใดสิไปรายวันก็แล่นไป ผู้ใดสิเอาหวยใหญ่ มันอยากได้หวยใหญ่นั่นน่ะหลาย รัฐบาลนั่นน่ะหลาย แม่ก็แฮ่งเว้าบ่ถืกอักขระ <laughs> เอ้า เมื่อถ่าย
ก็อยากนอน
เจ้าขึ้นก็อยากนอนนี่ล่ะ จับเลขตัวนี้ขึ้นก็อยากนอน นี่มันจั่งใดล่ะบาด อันหามก็บ่ได้เพชรน่ะ วันศุกร์นั่น ต่างประเทศใกล้บ้านเฮานั่น
เอ้า อันนี้มันคือ
ไปอันอาหารกลางวันบ้านข้างเคียงน่ะ แม่นมันสิเข้าบ่ เพิ่นคือหาวอยู่บ่อนๆ นี่แหละ โอ๊ย กลางวันอันเด้อ อัน 2 ทุ่มนั่นเด็กลาวน่ะ ให้เขาแล่นไปลาวเด้อนี่เด้อ มันอยากนอนหลาย บัดหามันออก
ค่ะ
ให้มันออกนี่ มันอยากนอน
มาย้ำ เห็นบ่ ย้ำของรัฐบาล
ย้ำของรัฐบาล ผู้ใดอยากไปลาวก็ย้ำตัวเก่า 851 951 นี่ล่ะ ข้างบนน่ะ 9029 เลข 9 ก็เบิ่งดีๆ แหน่เด้อ เลข 9 เป็นเลข 6 ก็ได้เด้ อันเอฟซีเอ้ย เลข 9 ก็เป็นเลข 6 เลข 3 เป็นเลข 8 โอ้ย เลข 8 เป็นเลข 3 ก็ได้ <laughs> ให้เบิ่งดีๆ เลข 8 เป็นเลข 3 ให้ก่อนที่ลงทุนน่ะคิดพิจารณา เอา
โค้งสุดท้ายบ่แม่
ฮะ
โค้งสุดท้ายบ่
โค้งสุดท้ายเด้อนี่เด้อ หรือแล้วแต่นุ่งสิมา อัน 8 8 มาย้ำ 8
จากที่เฮ็ดคลิปมื้อนั้นฝันอีกบ่แม่ แบบเพิ่นมาย้ำอีกบ่ เพิ่นมาย้ำให้ได้ตัวใหม่อีกบ่ หรือว่าย้ำตัวเก่า
จัก มื้อนั้นกันแม่ก็เลยฝัน เมื่อคืนนี่แม่ฝัน แม่ฝันว่าลองเอา 80 ไปเสี่ยง 80 ไปเสี่ยงเบิ่งแล้วมีคนมาฮัก เพิ่นว่า มาฮักแล้วแล่นหนี เขาก็ให้ฮัก เขาว่าบ่ให้ไปไส สิให้อยู่นี่ว่าซั่นว่า กูสิเอามึงให้ได้ ก็ว่าจั่งซี้นะ ฝันน่ะ เมื่อคืน ฝันว่าคนมาฮักโลด แม่อุดรโลดแล่นหนีเด้อว่าซั่น บ้านแม่อุดรโลดแล่นหนีจากเขา บ้านไปเก็บปลา เก็บปลาน้อยน่ะ ปลาพวกปลาเข็งปลาซิวน่ะ
จ้ะ
น้ำมันบก ปลาเข็งปลาซิวมันหลายน่ะ ในฝันน่ะ
จ้ะ
แล้วไปเก็บ เก็บ เก็บ เก็บปลาน้อยน่ะ ปลาเข็งปลาซิวใส่ถังแหม ใส่ถังให้เขาน่ะแหม
จ้ะ
เขาสิเอาไปขายว่าซั่น ถังน่ะ ปลาน่ะ เขาสิเอาไปขาย ปลาซิวน้อย ปลาขาวน้อยน่ะ เก็บใส่ถุง ใส่ถังให้เขาเต็ม
จ้ะ
ในฝันน่ะ ก็ให้เอฟซีไปตีเอา
เฮ้อแม่ ในความฝันนี่เนาะ
ก็ยังว่าโดดจับปลาใส่
ปรากฏว่าปลาในความฝันนี่หลายแฮงแม่นบ่
หลายแฮง มันบกแบบ ปลาในบวกอะมันบกแล้ว ในบวกน้ำน่ะแหม มันบก โดยเห็นแต่ปลาบัดนี้
จ้ะ
มันบกแล้วเห็นแต่ปลา เจ้าของย่างไปก็เลย โอ๊ย ไปจับปลาก่อนบาดนี้ ก็จับใส่ถังให้เขานั่นน่ะ เขาสิเอาไปขาย พวกปลาเข็ง ปลาซิว ปลาหยังน่ะ เก็บใส่ถัง มีแต่ปลาน้อยน่ะแหม
จ้ะ
แต่ว่ามันสิเป็นจั่งใดบาด มันก็ตีจั่งใดบาด เก็บถัง เก็บปลาใส่ถัง
ใส่แม่ลองตีเบิ่งดู มันสิเข้าตัวเก่าบ่
ก็จั่งว่าน่ะ มันสิออกตัวใด เก็บปลาน้อยแหม ปลามันปลาน้อยเด้ ปลาก็แปด เก็บปลา ปลาน้อย ปลามันก็แปด
เก็บใส่ถัง
เก็บใส่ถัง
ให้ผู้หญิงหรือผู้ชายแม่
ให้ผู้ชาย
ผู้ชายเป็นตัวใดเนาะบัดนี้ ผู้ชาย
ผู้ชายก็น้ำหก เจ็ด เก็บปลาใส่ถัง จับปลาใส่ถัง ปลาก็แปด มันก็เป็นศูนย์
ศูนย์
เจ็ด แปด จับเจ็ด ปลาน้อย ปลาน้อยเลย บ่หนึ่งกับศูนย์บ่ปลา
ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นตัวเลขที่แม่อุดรให้มานะคะ ของรัฐบาลนะคะ ที่แม่อุดรย้ำมานะคะ ค่ะ ก็ให้เอฟซีนะคะ พิจารณาเบิ่งนะคะ ทุกคำพูดของคุณแม่อุดรนะคะ บอกตัวเลขนะคะ ค่ะ ถ้าน้องเว้าอิหยังบ่ถูกออกไปนะคะ เว้าผิดหม่องใด เว้าบ่ถูกหม่องใดนะคะ ก็ขอโทษขออภัยนะคะ ก็ขอให้เอฟซีนะคะ ที่รับชมทางช่องนะคะ โชคๆ หมานๆ ค่ะ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองนะคะ จบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอกราบสวัสดีค่ะ